เลยนะคะว่าอยากจะได้เลขมงคลเอาไปทำอะไรบ้างค่ะ
ครับ
เดี๋ยวพักสักครู่ค่ะคุณผู้ชมช่วงหน้ามาตามความคืบหน้ากันต่อเมื่อวานนี้เราเล่าข่าวไป มีหนุ่มคนหนึ่งที่เขาเมาอ่ะแล้วก็ขับรถพุ่งชนแหกด่านชนตำรวจบาดเจ็บสาหัส ล่าสุดพี่ตำรวจเสียชีวิตแล้วนะคะ
นม นม เออ
ผมรักพ่อมาก ผมอยู่กับพ่อเราผมก็ พ่อไปสวรรค์ไหม
ใหม่ขนอโจ๊กรสมิโซะสาหร่าย อร่อย ถึงรสซุปสไตล์ญี่ปุ่น สาหร่ายเต็มคำ ต้องลอง
ปตท.ไม่หยุดจุดพลังเพื่อสร้างความมั่นคงทางพลังงานแห่งอนาคต และคุณภาพชีวิตที่ดีของคนไทยปตท.จุดพลังชีวิตขับเคลื่อนอนาคต
งานปาร์ตี้ธีมไหนดี ต้องเข้มข้นหน่อยละ กับ Moccona Trio Espresso เข้าถึง moment ได้เข้มข้น ฉบับอิตาเลียนเอสเปรสโซ่ เข้มข้นกับ moment ตรงหน้า Moccona Trio Espresso
นมแคลเซียมสูง ต้องคาร์เนชั่น UHT
คุ้มชัวร์
ลองเลย
นางแบบพร้อมค่ะ คันคันคัน ถ้าไม่ได้สิ่งที่ใช่ ดราม่ามาชัวร์เลือกใช้เคลียร์ 48 ชั่วโมง Itch Free ใหม่ซูเปอร์วิตามิน 10 เท่า ช่วยปกป้องจากรังแคและความคัน มั่นใจ 100%เคลียร์ทุกดราม่าปัญหาความคัน
เนสกาแฟ Blend and Brew Rich Aroma จากกาแฟคั่วบดละเอียด 2 สายพันธุ์ ผสมผสานความลงตัวในแบบคุณ พร้อมให้คุณสัมผัสความหอม กลมกล่อม เนสกาแฟ Blend and Brew
ใหม่รสดีซุปก้อน
เข้มข้นหมูคูณสองหวานหอมหมูคูณสอง
ผสมผสานส่วนเอียวเล้งและขาตั้ง
ใหม่รสดีซุปก้อนรสซุปกระดูกหมู
นมแคลเซียมสูง ต้องคาร์เนชั่น UHT
คุ้มชัวร์
ลองเลย
กันแดดละลายหมดแล้ว โอ๊ยเหนอะ
กันแดดไม่เหนอะต้องนี่ซิตรากันแดดแตงโม สูตรเย็น ผสานไฮโดรคอลลาเจนวิตซีซึมไว ไม่เหนียว ผิวดูใสใน 5 วัน SPF 50 พร้อมสูตรใหม่ กันแดดบลูเบอรี่
เนสกาแฟ Blend and Brew Espresso Roast เข้มเอสเปรสโซ่กลมกล่อมนม พร้อมให้คุณดื่มด่ำความเข้มเต็มรส เจฟดื่มเนสกาแฟซองนี้เท่านั้น
ร้อน
นี้จัดไปซานจิโร่พัดลมอุตสาหกรรมหน้ากว้าง 18 นิ้ว แรงทน คุ้ม ได้ประกันที่ยาวนานถึง 4 ปี ภายใน 1 ปีแรก ถ้าสินค้ามีปัญหาเปลี่ยนเครื่องใหม่ให้ทันที ด้วยวัสดุโพลีโพรโพลีน เหนียว ทน นาน ความปลอดภัยที่มากขึ้นด้วยเทอร์โมฟิลระบบตัดไฟอัตโนมัติประหยัดขึ้นด้วยฉลากประหยัดไฟเบอร์ 5 ขนาดหน้ากว้าง 18 นิ้ว ลงตัวด้วยการออกแบบ 3 ใบพัดขนาดใหญ่ ปรับความแรงได้ 3 ระดับ ปรับความสูงได้ตั้งแต่ 98 เซนติเมตรถึง 112 เซนติเมตร พัดลมซานชิโร่ปกติราคา 2,190 บาท จัดโปรแบบชื่นใจให้ไปเลย 999 บาท โทรเลย ตอนนี้ 026660100 โปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2567 ถึงวันที่ 31 กรกฎาคม 2567
ของแท้ต้องที่ทีวีไดเรก
ข่าวนี้อยากเชิญชวนสำนักงานนวัตกรรมหรือว่ากระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมาดูงานจากคุณพี่คนนี้หน่อยค่ะเขาเป็นพ่อลูกอ่อนแล้วเมียเนี่ยใช้ให้เฝ้าบ้านดูลูกแล้วเขามีสมองกับสองมือ
อืม อืม
จะไปไกวเปลเองให้เปลืองแรงทำไม
โอ้
เราก็ใช้นวัตกรรมแบบนี้ไปเลยสิคะ
นำข้อมูล อันตรายเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ด้วยนะ
จริง
โดนพรบคอม
มันต้องรวบให้หมดเลยนะ
ค่ะ
ไม่ใช่แค่เรื่องของอาวุธปืนอย่างเดียวอ่ะ
ครับ
พรบคอมเพิ่มให้ไปด้วยจะได้อยู่นานๆจะได้เข็ดแล้วก็จำค่ะ
ค่ะ
นี่ไงชีวิตเรามันมีค่าน้อยเพราะอย่างเงี้ยคุณผู้ชม
อืม
สอนทำปืนแล้วก็ขายกันถูกๆ
ค่ะ
ครับ
มาดูเรื่องราวของคนเมาแล้วขับกันต่อเลยนะคะคุณผู้ชมหนุ่มคนนี้เมื่อวานเรารายงานไปที่เขาขับรถไปแล้วก็พุ่งเข้าไปชนด่านซึ่งก็มีพี่ดาบตำรวจยืนปฏิบัติหน้าที่อยู่ตรงนั้นก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสสุดท้ายล่าสุดมีรายงานนะคะว่าพี่ดาบตำรวจท่านนี้เสียชีวิตแล้วนะคะซึ่งล่าสุดก็มีภาพจากกล้องหน้ารถออกมาในนาทีชนด้วยค่ะ
อืม ครอบครองอาวุธปืนถูกดำเนินคดีตามกฎหมายทุกคนเลยครับ
พาคุณผู้ชมดูอีกหนึ่งหนุ่มค่ะเขาโพสต์คลิปลงไปในโลกออนไลน์คล้ายๆกับของพี่บอลแต่นั้นชวนเล่นพนันใช่ป่ะ
ไลฟ์เลย
อันนี้ชวนดูเลยค่ะว่าปืนเนี่ยทำอย่างนี้นะใส่กระสุนแบบนี้นะแกะออกมาแบบนี้นะแล้วก็โพสต์ลงไปเด็กๆไปดูเห็นนะโอ้ยบางคนอยากทำเป็นตัวอย่างแต่ผู้ใหญ่ตกอกตกใจรีบแจ้งตำรวจให้เข้าตรวจสอบค่ะ คุณผู้ชมช่วงนี้ฝนตกนะคะ ซึ่งหลายพื้นที่เนี่ยเจอปัญหาทั้งฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงด้วยเวลาที่ฝนตกเนี่ยเคยสังเกตไหมว่ามันเป็นต้นฤดูอ่ะ
อืม เออ
มันเป็นพายุอ่ะแล้วมันค่อนข้างแปรปรวนฟ้าผ่าฟ้าร้องอยู่ตลอดเลย แต่ว่าคนที่เขาทำงานน่ะก็ยังคงต้องทำกันต่อไปนะคะ ครั้งนี้มีท่านหนึ่งค่ะคุณผู้ชมเป็นผู้ชายอายุ 49 ปี ออกไปหาแมงดานา
อืม
มือเนี่ยยังถือขวดอยู่เลยนะไอ้ขวดที่ใส่ตัวแมงดานะคะแต่ปรากฏว่าตอนที่เขายืนอยู่กลางทุ่งนา
อืม
ทุ่งนาโล่งๆนะเขายืนอยู่คนเดียวฟ้าผ่าลงมาเต็มๆเลยค่ะ เนี่ยคุณดูความโล่งดิ
เฮ้ย
โอ้
เอาเราเข้าใจตลอดว่าฟ้าจะผ่าของที่มันเป็นที่สูง
มาก็เขายืนเป็นคน